นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิขอโอกาสแก่พระเถระผู้เป็นประธาน ขอโอกาสแก่หมู่เพื่อนพระภิกษุทุกรูปทุกท่าน ขอเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายให้เรานั่งสมาธิ ฟังเทศน์วันนี้ก็เป็นงานศพของนาง เบญจวรรณ เซียนเนาะอายุห้าสิบสองปีท่านก็จากไปเมื่อบ่าย บ่ายๆนี้ท่านก็จากไปด้วยความสงบ ด้วยโรคที่มันเกิดขึ้นในสังขารร่างกาย ฉะนั้นที่เราได้มาร่วมกัน มาสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็แผ่เมตตาไปให้แล้วสวด อภิธรรม สวดอภิธรรมเจ็ดบทไปให้แก่ นางก็จะได้บุญได้กุศลได้ ได้มีความแสงสว่างแห่งธรรมที่เราได้แผ่ไปให้นั่นเอง ฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มา มาร่วมกันร่วมกันให้แก่ส่งผู้ตายไปสู่ภพภูมิที่ดีเราก็พยายามทำเป็นประจำเพราะว่าไว้แค่สองคืนเองวันนี้ วันนี้คืนแรก พรุ่งนี้อีกคืนหนึ่งวันจันทร์ก็จะเอาสรีระร่างกายไปฌาปนกิจที่ป่าช้าห้วยหุงห้วยม้าของเรา ฉะนั้นการที่เราได้มีโอกาสมา มาพิจารณากายสังขารของผู้ตายก็ตามก็เป็นสิ่งที่เราต้องน้อมมาพิจารณาแล้วตายแล้วด้วย กำลังตายอยู่ด้วยและจะต้องตายอีกด้วย คนโบราณเขาถึงว่าสี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแค่สองคนพาไป สี่คนหามคืออะไรคือว่าดินน้ำลมไฟนั่นหามไปถ้าเรามี ธาตุดินธาตุดินคือว่าธาตุพ่อของเรามียี่สิบธาตุน้ำแม่ของเรามีสิบสองเหมือนเราสาธยายผมขนเล็บฟันหนังอาการสามสิบสองที่พระที่ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้สวดมนต์สาธยายอาการสามสิบสองนี่เป็นธาตุดินกับธาตุน้ำ ที่เป็นธาตุพ่อกับธาตุแม่ของเรา แต่ธาตุไฟมีสี่เนาะ ธาตุไฟที่ทำให้เราเผาอาหารได้ ธาตุไฟที่ทำให้เราอบอุ่น ธาตุไฟที่ทำให้เราแก่เราชราเราตกกะเนี่ยธาตุไฟ ธาตุไฟที่ทำให้เราเจ็บป่วย ธาตุไฟดับไปแล้วเหลือแต่ธาตุลมธาตุลมก็ดับไป ฉะนั้นธาตุไฟมันมีสี่ ลมที่ทำให้เผาผลาญอาหาร ลมที่ทำให้อบอุ่น ธาตุไฟที่ทำให้เผาผลาญอาหาร ธาตุไฟที่เราทำให้อบอุ่น ธาตุไฟที่ทำให้เราแก่เราชรา ธาตุไฟที่ทำให้เราป่วยไข้ มีสี่ด้วยกัน สี่อย่างด้วยกัน ธาตุไฟ ธาตุลมก็มีหกด้วยกัน ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องล่าง ลมอยู่ในท้อง ลมอยู่ในลำไส้ ลมพัดรอบตัวของเรา แล้วลมหายใจนั่นเอง พอลมหมดไฟก็ดับ เหลือแต่ธาตุดิน เหลือธาตุน้ำ พอธาตุไฟเอาไปเผาแล้ว เหลือแต่ธาตุดินเท่านั้น ร่างกายของเราก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ฉะนั้นเราจะประมาทในชีวิต พระพุทธเจ้าได้สอนให้เราไม่ประมาทในวัย ในวัยเวลาเราอายุเท่าไหร่ เราต้องพิจารณาว่าเราเกิดมาอายุเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ใกล้จะไปหรือยัง เราต้องพิจารณาความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากจากของรัก เรามีกรรมเป็นของของตนนั่นเอง พระพุทธเจ้าสอนให้เราพิจารณาห้าอย่างนั่นเอง ถ้าเราไม่พิจารณาความแก่แล้ว เราก็เวลาเห็นคนแก่ก็ไม่เห็นว่าเราจะต้องแก่ เวลาเห็นคนเจ็บไม่น้อมมาสู่ตัวเองว่าเราต้องเจ็บ เวลาเห็นคนอื่นตาย ไม่น้อมว่าตัวเองจะต้องต้องตาย ต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นทั้งปวงไป ฉะนั้นเราพิจารณาเนี่ยพิจารณาความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากของรัก เราจะหมั่นสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้น เพราะบารมีเราต้องทำตั้งแต่ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี อุเบกขาบารมีนั่นเอง ถ้าเราไม่หมั่นสร้างมาบำเพ็ญแล้ว เราก็จะไม่เห็นพระอนิจจัง ไม่เห็นพระทุกขัง ไม่เห็นพระอนัตตานั่นเอง ไม่เห็นไตรลักษณ์ว่าสังขารร่างกายนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอน สักวันหนึ่งเราต้องต้องจากมัน มันก็ต้องจากเรากันไป เพราะสังขารร่างกายนี้เป็นสิ่งที่เรากำหนดรู้ พระพุทธเจ้าได้สอนให้เราเห็น เห็นสังขารร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เรากำหนดรู้ว่าเราจะเอาร่างกายสังขารมาสร้างคุณงามความดีตอนที่มีชีวิตอยู่ หมั่นให้ทาน หมั่นสมาทานศีล หมั่นเจริญสมาธิภาวนา เนี่ยบุญกิริยาวัตถุสามนี่เราต้องหมั่นทำ ถ้าเราไม่หมั่นทำแล้ว เราก็จะไม่มีบุญกุศลที่จะต่อไปในภพหน้าชาติหน้า พระพุทธเจ้าเลยเทศสอนว่า ปุญญานิปลโลกัสมิงปาติท่าโหติปานินันติ บุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า ฉะนั้นเราต้องเห็นว่าร่างกายของเรานี้สี่คนหาม สามคนแห่คือพระนิจจัง พระทุกขัง พระอนัตตานั่นเอง เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน แล้วเราก็เห็นว่าไม่เที่ยงแท้เราก็พยายาม หนึ่งคนนั่งแคร่คืออะไร ก็คือจิตของเรานั่นเอง นั่งแคร่ สองคนพาไปก็คืออะไร คือบาปคือบุญที่เราจะติดตัวเราไป ถ้าเราเป็นผู้ถือศีลห้ากรรมบทสิบเราก็เกิดเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่มีศีลห้า ไม่มีกรรมบทสิบแล้ว เรามีแต่ราคะ มีแต่โทสะ มีแต่โมหะ อบายมุขสี่ อบายภูมิสี่ย่อมเปิดไปเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสูรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง เราจะติดใน การนักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง เราจะตกสู่ในภูมิที่ความทุกข์ยากลำบาก เพราะสัตว์นรกทุกข์ไม่สั่งซา ความเปรต ความเป็นเปรตก็ความหิว ไม่รู้จักอิ่ม ถ้าเป็นอสุรกายก็มีความกลัวนะ ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีความหลงในการกินนอนเสพกามแค่นั้น ฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่มีบุญมีกุศลรู้จัก กามภพที่ภพทั้งสาม ภพทั้งสามกามภพนั่นเอง กามภพก็ติดอยู่ใน ในอบายภูมิสี่มนุษย์หนึ่งสวรรค์หกชั้น เรียกว่ากามภพ รูปภพคืออะไร ก็คือรูปภพสิบหกชั้น อารูปภพก็คืออะไร ก็คืออารูปภพอีกสี่ชั้นสุดท้ายที่อยู่ อยู่ชั้นบนสุดนั้น เนี่ย สามสิบเอ็ดภพ สามสิบเอ็ดภูมิ เราต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้เราก็เวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราพิจารณากายสังขารของเรา พิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง แล้วก็หนัง แล้วก็ฟัน แล้วก็เล็บ แล้วก็ผม แล้วก็ขนเนี่ย ย้อนไปย้อนมาเราพิจารณากรรมฐานห้า นี้หนาพุทธองค์ถ้วนทุกองค์ถ้วนทุกองค์ทรงชี้แผ่ผาย เป็นมูลฐานเกล้าเป็นเคล้าบรรยายให้เราทั้งหลาย น้อมนำจำเริญผมขนนี้นั่น หมายมั่นว่าดีดกดำเต็มที่ว่าดีมากหลาย เล็บฟันอีกหนาก็ว่าเฉิดฉายยามเยื้องเย้มพาย เหมือนผายสินสีหนังอีกห่อหุ้ม โอบอุ้มกายีว่างามเลิศที่มีทั่วกายา ผมขนชี้ไขมีในกายาเห็นได้ด้วยตา ทั้งหนังเล็บฟันให้นั่งพินิจ น้อมพิจยาผันที่เราสำคัญหมายมั่นเป็นตน หมายว่าดีงามแลซามตัวตนใช่คนใช่ท่านดอกไม้เปื้อนบูด ในคูดโสมมใช่ควรสุดดมชมชื่นพัดแต่ง ให้นั่งพินิจน้อมพิจยาแวง ดูให้รู้แจ้งทั้งนอกทั้งในดูทั่วกายา ที่มาที่ไปต้นปลายแค่ไหนเท็จจริงให้รู้ ความที่มืดมนว่าตนว่าตูถือตนถือตูรู้แล้วบ่หลง ถ้าเรารู้แล้วว่าสังขารนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ก็เป็นบาทฐานแห่งพระนิพพานแล้ว ว่าสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เราก็จะเบื่อจะหน่ายจะคลายกำหนัด เราหมั่นสร้างคุณงามความดี สร้างบารมีให้เกิดขึ้น เพราะการสร้างบารมีเราต้องมีศรัทธา ศรัทธาปัสสัทธะความเลื่อมใสยสสัทธาตถาคเต อัจจราสุปฏิทิตาศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว สีลัญจะยสะกัลยาณังอริยกันตังปสังสิตัง และศีลของผู้ใดงดงามเป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้า สังเคปสาโทยาสัตถิอุชุภูตันจัทัสนังความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์และความเห็นของผู้ใดตรง อาทาทิโตติตังอหุอโมคันตะสาชีวิตัง บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จนชีวิตของเขาไม่เป็นหมัน ตัสมาสัทธัญจะสีรัญจะปาซาทังธรรมาดัสนังอนุญยูเชธเมทวีสรังบุทธานาสาสนัง เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญาควรก่อสร้างศรัทธาศีล ความเลื่อมใสและความเห็นธรรมให้เนืองๆ ถ้าเราไม่เห็นธรรมเราก็เห็น สิ่งเป็นกามตัณหาคือความอยากได้ มานะคือความอยากใหญ่ ทิฏฐิคือใจคับแคบนั่นเอง เราก็จะไม่แสวงหาคุณธรรมคุณงามความดี เราจะเวียนว่ายในกามภพนี่เนี่ย ถ้าเราเวียนว่ายในกามภพแล้วเราก็ติดในภพทั้งสามภูมิทั้งสี่เราออกไม่ได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราเป็นผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสาร พระพุทธเจ้าท่านเห็นว่ากามตัณหานี้ทำให้เราเกิดมาเป็นทุกข์ยากลำบาก เพราะว่าเราเป็นทุกข์แล้วมันก็ทนยากเนี่ยต้องจากสังขารร่างกายไป เพราะสังขารร่างกายเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน พุทธเจ้าเลยสอนให้เราพิจารณาสังขารภาลาหาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก เนอภาราหาโรจบุคโลบุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาลาดานังดุขังโลเกการแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกนั่นเอง ภาลานิเคนปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนั่นเอง เราไม่ยึดมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขาร ไม่ติดในพยามารคือขันธมารนั่นเอง เพราะขันธมารนี้ทำให้เราเจ็บเราป่วยเราไข้เราทุกข์ทรมาน เพราะขันธมารมันอยู่ที่ร่างกายของเราเนี่ย เวลาเราเจ็บปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์เนี่ยเขาเรียกว่าขันธมาร มารมีห้าอย่างหนึ่งขันธมารสองกิเลสมาร กิเลสที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโซความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคืองอุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกันมักโคความลบหลู่ดูถูกจนถึงความประมาทมัวเมานั่นเอง เราจะ เป็นผู้ดับกิเลสมารกิเลสให้ได้ ถ้าเราดับไม่ได้เราก็เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ เนี่ยกิเลสมารมารที่ทำให้เรา ต้องมาเกิดมาตายมาทนทุกข์ยากลำบากในภพทั้งสามภูมิทั้งสี่นี้ ฉะนั้นเราต้องข้ามกิเลสมารให้ได้ ถ้าเราข้ามกิเลสมารไม่ได้เราก็เวียนว่ายหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ มารอย่างที่สามคือว่ามัจจุมาร มารคือความตาย ความแตกสลายของชีวิตจะมีแก่สัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นเกิดเท่าไรตายเท่านั้น ไม่มีเหลือในโลกนี้ เพราะคนตายแล้วด้วยกำลังตายอยู่ด้วย และเราท่านทั้งหลายก็ต้องจากโลกนี้ไปด้วย แต่จะจากวันไหนเราไม่รู้นั่นเอง ไม่รู้ ฉะนั้นถ้าไม่รู้แล้วเราพยายามหมั่นสร้างคุณงามความดี ให้ทานสมาทานศีล เจริญสมาธิภาวนา เจริญปัญญาให้เกิดขึ้น เราก็จะเป็นมีสัมภาระธรรม มีเสบียงธรรมที่ติดตัวเราไป ฉะนั้นความตายความแตกสลายของชีวิตจะมีกับสัตว์เราจะไม่ประมาท มารอย่างที่สามคือมัจจุมาร มารอย่างที่สี่คือเทวบุตรมาร มารที่เราปรารถนาเป็นแค่เทพบุตร เป็นเทพธิดา เป็นพรหม ก็เป็นมารที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นเทวบุตรมารเป็นมารที่ขัดขวางไม่ให้เราสร้างคุณงามความดีไปสู่ฝั่งพระนิพพานนั่นเอง ย่อมติดในกามภพรูปภพ ติดในโลกียทรัพย์ ไม่เข้าถึงโลกุตระทรัพย์นั่นเอง เขาเรียกว่าเทวบุตรมาร มารอย่างที่ห้าคืออภิสังขารมาร มารที่ทำให้เราไม่รู้อดีต ไม่รู้ปัจจุบัน และไม่ทำอนาคตให้แสงสว่างไปในทางแห่งความหลุดพ้นนั่นเอง นี่แหละอภิสังขารมาร มารข้อสุดท้ายคือความหลงนั่นเอง มีความรัก มีความโลภ มีความโกรธ มีความหลง เลยเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ เป็นอภิสังขารมาร มารที่เป็นอวิชชา ที่กางกั้นไม่ให้เรารู้จากอวิชชาแล้ว ก็เกิดมีสังขาร สังขารก็เกิดมีวิญญาณ วิญญาณก็เกิดนามรูป นามรูปก็เกิดอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะก็เกิดผัสสะ ผัสสะก็เกิด เวทนา เวทนาก็เกิดตัณหา ตัณหาก็เกิดอุปทานความยึดไว้ อุปทานก็เกิดภพ คือภพชาติ ภพก็เกิดชาติชรามรณะโสกปริเทวะ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นแหละเป็นทุกข์เนี่ยนะ ปฏิจจสมุปบาทเป็นสายเกิดก็มี เป็นสายดับก็มี สายดับคือพระอริยเจ้าทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านดับอวิชชาได้แล้ว ท่านเลยเป็นผู้ที่เข้าสู่สันติ คือเข้าสู่พระนิพพานนั่นเอง นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มี ฉะนั้นเราต้องรู้ รู้กำหนดรู้ว่าสังขารเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องเอามาสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้นทาง มโนกรรมคือใจของเรานั่นเอง เราพยายามเอากายสังขารมาสร้างคุณงามความดี พุทธเจ้าทุกนี้ให้กำหนดรู้ สมุทัยสิ่งที่ก่อทุกข์เราให้ควรละ ถ้าเราไม่ละเราก็จะพอกพูนในความราคะโทสะโมหะไปเรื่อย ฉะนั้นทางโลกมันมีสองข้อทุกข์กับสมุทัย ทางธรรมก็มีสองข้อเหมือนกัน มรรคมีองค์แปดนั่นเอง สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะความดำริออกจากกาม ไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน ดำริออกจากกามนั่นเองตัวปัญญา สัมมาทิฏฐิ เรามีสัมมาทิฏฐิแล้วเราก็เอาวาจามาพูดจาชอบ การทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบ เพียรชอบสติชอบสมาธิชอบเนี่ยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วเราก็มีสัมมาวาจาที่ดีไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ เรามีกายกรรมสามคือว่าไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดกาม ให้ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม มีศีลอยู่เป็นปกติ ในใจของเรานี่แหละ เพราะศีลมันต้องอยู่ในใจของเรา อย่าอยู่ภายนอก ถ้าอยู่ในใจแล้วมันก็อยู่ในถาวรไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเราต้องมี การทำการงานชอบ แล้วมีการเลี้ยงชีวิตชอบคืออะไร คือการไม่ขายมนุษย์ ขายยาพิษ ขายเครื่องประหารต่างๆ ขายน้ำดองของเมาต่างๆ เราต้องเว้น ถ้าเราไม่เว้นเราก็จะทำให้คนอื่นเมาด้วย เราเมาด้วย มันก็ทำลำบาก ฉะนั้นสัมมาอาชีพเราต้องมีสัมมาอาชีพที่ถูกต้อง แล้วสัมมาวายาโมมีความเพียรชอบ เพียรกั้นอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น สอง เพียรชำระอุปกิเลสให้หมด สาม คือว่าทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม สี่ คือรักษาบุญกุศลเป็นคู่บารมีคู่จิตใจของเราไปเรื่อยๆ คนจะข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา คนจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท คนจะหลุดพ้นด้วยความเพียร เราจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเจริญมรรคมีองค์แปด ที่พระพุทธเจ้าประทานให้สั่งสอนให้ปัญญวัคคีย์ได้รู้แจ้งเห็นจริงด้วยมรรคมีองค์แปด ด้วยอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธ นิโรธคือความดับนั่นเอง คือความดับทุกข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัย ถ้าเราเจริญมรรคแล้ว เจริญผลแล้วก็สู่มรรค มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเออนั่นเอง ฉะนั้นเราจะละสักกายทิฏฐิไม่ถือว่าร่างกายเป็นของเรา เราเป็นร่างกายสักกายทิฏฐิ สอง วิจิกิจฉาไม่ลังเลสงสัยในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สาม ไม่ลังเลสงสัยในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า สาม ศีลตปมาสไม่ลูบคลำศีลเพื่อรักษาศีลไปเกิดแค่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติ แต่รักษาศีลเพื่อเข้าพระนิพพานเข้าสู่ความหลุดพ้นหลุดรอดจากบ่วงแห่งกรรม กรรมคือกรรมฝ่ายดีฝ่ายชั่วเราพยายามทำให้หลุดรอดได้ ถ้าเรามีสามข้อเราก็เป็นโสดาบัน ปัญญาอย่างกล้าไม่เกินเจ็ดชาติ อย่างกลางแค่สามชาติ อย่างช้าที่สุดเจ็ดชาติ ถ้าเราเป็นโสดาบันเราก็เป็นมีสมบัติ เป็น เป็นสมบัติโลกุตระสมบัติที่ไม่เสื่อมถอย ไม่ตกอบายภูมิ ไม่เกิดในอบายภูมิแล้วไม่เป็นสัตว์นรก ไม่เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เป็นผู้ที่เวียนเป็นมนุษย์บ้าง เป็นสวรรค์แล้วคู่เข้าสู่พรหมโลก แล้วเข้าถึงพระนิพพานนั่นเอง พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราหมั่นเจริญโสดาบันให้มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา แล้วเราละราคะได้ครึ่งหนึ่ง ปฏิฆะได้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นสกทาคามี ถ้าเราละได้ห้าก็เป็นอนาคามี ถ้าเราละ รูปราคะ อรูปราคะ อุรุจะ กุกุจะ มานะ แล้วอวิชชาได้สิบข้อก็เป็นอรหันต์ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อย ภพใหญ่ ไม่ต้องกินธาตุดินธาตุน้ำอีก เราจะไปสู่ธาตุรู้ ธาตุตื่น ธาตุเบิกบาน พระพุทธเจ้าได้สอนให้บอกว่าผู้ที่เข้าถึงพระนิพพานจะเป็นผู้ที่เข้าถึงธรรมกาย เป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง เป็นธรรมที่มีธรรมอันยิ่งนั่นเอง นิพพานังปรมังวดันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง เนี่ยเป็นธรรมกาย สองเข้าสู่พรหมกาย มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เนี่ยนะข้อที่สองคือว่าพรหมกาย ข้อที่สามคือพุทธกาย มีผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง ข้อที่สี่คือว่าภูตกายไม่ติดภูมิทั้งหลาย ไม่ติดในกามภูมิ รูปภูมิอรูปภูมิ และย่อมหลุดพ้นไปสู่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนั่นเอง โลกุตระธรรมเก้านั่นเอง ฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายก็มารวบรวมกันสร้างคุณงามความดี รวบรวมกันสวดมนต์มนต์เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่นาง เบญ เบญจวรรณ เซียนที่จากโลกนี้ไปเมื่อบ่ายสาม ฉะนั้นเราต้องน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญเนี้ยแผ่ไปให้นาง นางเบญจวรรณเซียน หากมีความทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาทำบุญอุทิศให้แก่ นางเบญจวรรณเซียน จงสะท้อนย้อนกลับมาหาเราทั้งหลายจงเป็นผู้มี อายุวันนะสุขะภละ คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมขอสิ่งนั้น ผลนั้นจงสำเร็จโดยพลันจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ